สวัสดีครับเพื่อนๆเช้านี้มีโปรเจกต์ใหม่มานำเสนอทุกท่านนะครับ โปรเจกต์นี้ ลองดูก่อนนะครับ คือผมมีต้นไม้อยู่ประมาณ 200-300 ต้น เป็นไม้ยืนต้นที่ปลูกไว้ มีอายุตั้งแต่ 1 ปีไปจนถึง 5 ปี 10 ปี แล้วก็ 20 ปีนะครับ ผมมีโปรเจกต์ว่า ผมจะขายสิทธิ์ต้นไม้ให้กับท่าน ท่านใดที่สนใจนะครับ ท่านซื้อสิทธิ์ต้นไม้ที่อยู่ในแปลงของผมเนี่ย ขายสิทธิ์ต้นไม้นะครับ ไม่ได้ขายที่ดิน ท่านใดที่ซื้อสิทธิ์ต้นไม้ ท่านจะได้สิทธิ์หนึ่ง ท่านจะตัด เอาไปใช้ประโยชน์ก็ได้ หรือว่าสองเหมาะสำหรับคนที่ต้องการมีต้นไม้ เป็นเจ้าของต้นไม้ ไม้ยืนต้น และฝากไว้ในแปลงนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องตัดก็ได้ครับ ฝากไว้ได้เลย ฝากไว้ในแปลงได้เลย เมื่อท่านซื้อสิทธิ์แล้ว ท่านก็ฝากต้นไม้ของท่านไว้ในแปลง เพราะต้นไม้เนี่ยเขาจะโตขึ้นทุกปี และมูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นทุกปี ท่านใดสนใจนะครับ โปรเจกต์นี้ ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ทักมาเลยครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ราคานั้นก็จะอยู่ตามอายุของต้นไม้ก็แล้วกัน ส่วนการฝากนั้นนะครับ ท่านฝากไว้กับเรา เราไม่คิดค่าฝากนะครับ ฝากไว้ฟรีเลยครับ ในระยะ 5 ปี 5 ปีไม่คิดค่าฝากนะครับ ท่านซื้อแล้วท่านอยากมีต้นไม้เป็นของตนเอง ท่านฝากไว้ในที่ของเราได้ ต้นไม้ในแปลงของผมมีประมาณ 10 กว่าสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ที่โดดเด่นที่ดีมากเลยที่ผมเคยแปรรูปนะครับ คือทิ้งถ่อน ทิ้งถ่อนเนี่ยแก่นสวยมากนะครับ จะบอกเลยว่าสวยมากๆ ลายสวยนะครับ แก่นสีแดงสวยจริงๆ ท่านใดสนใจนะครับ โปรเจกต์นี้ทักมาได้เลยครับ ทักมาพูดคุยกันได้เลย ท่านใดสนใจจะซื้อสิทธิ์ต้นไม้ โดยที่ท่านจะตัดก็ได้ ไม่ตัดก็ได้ ถ้าท่านตัดไปใช้ประโยชน์ก็ได้ เมื่อท่านซื้อสิทธิ์แล้ว ท่านไม่ตัดท่านฝากเราไว้ก็ได้ ฝากไว้ในแปลงของเรานะครับ 5 ปีเราไม่คิดค่าฝากนะครับ ฟรี เมื่อท่านซื้อสิทธิ์ต้นไม้ของเราไปแล้ว หรือท่านจะฝากยาวไปเลยก็ได้ ไม่เป็นไรครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ